สวัสดีครับ ผมไพศาลสุขปัญญาครับผู้สมัครกรรมการ สหกรณ์ออมทรัพย์กรมการพัฒนาชุมชน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ขออนุญาตมาประชาสัมพันธ์ ตัวกับผมนะครับที่ได้ สมัครเป็นกรรมการดำเนินงานสหกรณ์ออมทรัพย์กรมการพัฒนาชุมชนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ อุดมการณ์สำคัญ ที่จะต้องมีก็คือผู้สมัครจะต้องมีอุดมการณ์สหกรณ์ออมทรัพย์ หรือสหกรณ์ที่เกี่ยวข้องที่ตัวเองสมัครให้มากที่สุดคือต้องพัฒนาองค์กรให้มีความเข้มแข็ง มีความทันสมัย และท้ายสุด เพื่อประโยชน์กับสมาชิกมวลหมู่สมาชิกทั้งปวงที่จะต้องได้รับประโยชน์ เพราะฉะนั้นด้วยค่านิยมที่ผมได้กำหนดไว้ แล้วก็เป็นอุดมการณ์ที่ผมตั้งโจทย์เอาไว้เนี่ย มันก็ไปสู่กระบวนการที่กำหนดนโยบายที่จะขับเคลื่อน อาทิเช่นในเรื่องของการพัฒนาเจ้าหน้าที่และบุคลากรของสำนักงาน โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ที่เป็นฝ่ายจัดการให้มี ความถนัดมีความสามารถรวมทั้งมี ทักษะมีจิตวิญญาณของเป็นผู้บริการ มีความทันสมัยในการบริการเรื่องที่สองที่กำลังจะพูดก็คือในเรื่องของการขับเคลื่อน ในเรื่องของการขับเคลื่อน กรรมการบริหารกลุ่ม ผู้แทนและตัวแทน ของสหกรณ์ที่อยู่ในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคครับ สำหรับเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าเขาคือ หน่วยสำคัญในการที่จะไปพัฒนาทำความเข้าใจ จะเห็นว่าหลายในหลายมิติเนี่ยเราใช้ พวกคนเหล่านี้นะครับเข้าไปมีส่วนร่วมในกระบวนการสหกรณ์ เช่นเข้าไปทำความเข้าใจในเรื่องของหลักและอุดมการณ์สหกรณ์ เข้าไปในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของจิตวิญญาณของการเป็นนักสหกรณ์แล้วก็รวมทั้งการไปแก้ปัญหาต่างๆในเรื่องของภาวะหนี้สินก็ดีหรือการเรื่องเรื่องความเข้าใจในเรื่องของสวัสดิการต่างๆก็ดี เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้นะครับผมเชื่อว่าจะต้องไปสู่กระบวนการพัฒนาแล้วก็ พัฒนาไม่พอก็คงจะต้องให้อำนาจหน้าที่เข้าไปในการที่จะสร้างความแข็งแรงตรงนี้ ประการที่สามครับในเรื่องนวัตกรรมและเทคโนโลยีซึ่งตรงนี้ก็ขาดไม่ได้ ผมก็ยังมองอย่างนี้ครับว่าหลายตัวที่สหกรณ์ได้ทำเรื่องนวัตกรรมเทคโนโลยีที่ผ่านมา เช่นในเรื่องของ credit scorecard ก็ดีในเรื่องของฐานข้อมูลของสมาชิกก็ดีแล้วระบบแอปพลิเคชันต่างๆก็ดีจะต้องถูกพัฒนาต่อเนื่องครับ แล้วก็เพื่อเพื่ออะไรก็เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับมวลหมู่สมาชิกเหล่านี้ได้ทันถึงข้อมูลข่าวสารแล้วก็สามารถที่จะใช้บริการได้อย่างรวดเร็วและทันสมัยครับ เรื่องที่สี่ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญก็คือสหกรณ์ตอนนี้เรามีทุนเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นการที่มีทุนเยอะแล้วก็มีการจัดการที่ดีก็จะต้องควบคู่กันไป ผมก็ยังมองอยู่ว่าในการที่จะพัฒนาตรงนี้เนี่ยการขยายหรือเพิ่มแหล่งเงินทุนเอ่อเพิ่มเพิ่มแหล่งขยายเงินทุนเข้าไปเนี่ยกับแหล่งต่างๆในพื้นที่นะครับจะเป็นหน่วยงานหรือ องค์กรต่างๆที่เราได้มีการประเมินวิเคราะห์ว่าสถานการณ์เราควรจะไปลงทุนกับคนกลุ่มนี้เพื่อจะได้ดอกผลกลับมาคืนสหกรณ์ได้อย่างไรแต่เชื่อเลยนะครับว่าเราก็คงจะต้องวิเคราะห์จากสถานการณ์ต่างๆวิเคราะห์ให้เห็นว่าความเป็นไปได้ขององค์กรที่เราจะไปลงทุนนั้นมีประสิทธิภาพมากน้อยเพียงใด ประการต่อมาครับที่เราก็คงจะต้องมองกันในเรื่องของสวัสดิการเรามีสวัสดิการอยู่ สิบสามถึงสิบห้า ประเภทในแต่ละช่วงของปีที่มีอยู่นะครับก็พยายามที่จะคัดสรรโดยกระบวนการวิเคราะห์สังเคราะห์จากการประชุมภูมิภาคกันขึ้นมาแล้วก็รวมทั้งการได้ข้อมูลข่าวสารจากการรายงานผลกันขึ้นมาในระดับพื้นที่มีการประเมินกันเข้ามาเนี่ย เกิดแก่เจ็บตายเนี่ยเราคงจะต้องทำแน่นอนนะครับตอนนี้มีมีโครงการและกิจกรรมหลายหลายกิจกรรมที่เราทำสวัสดิการเช่นในเรื่องของการสงเคราะห์นะครับให้กับคนที่เจ็บป่วยที่เข้าโรงพยาบาลแล้วก็ให้ยี่สิบวันนะครับแล้วก็ให้ให้ให้การพักรักษาตัวเนี่ยสามร้อยบาทต่อคืนต่อวันนะครับก็คนหนึ่งก็ไม่เกินยี่สิบวันในในแต่ละ ปีนะครับซึ่งซึ่งตรงนี้ก็มีผู้มาใช้บริการตรงนี้ก็มีเรื่องของการการให้การศึกษาเนี่ยเพิ่งอนุมัติไปอีกจำนวนหนึ่งก็พันกว่ารายพันเจ็ดร้อยกว่ารายนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่สหกรณ์กำลังดูแลพวกนี้อยู่ และสิ่งหนึ่งที่เราทำสวัสดิการต่อไปข้างหน้าก็คงจะดูในเรื่องของสวัสดิการช่วยเหลือในเรื่องของ อาชีพนะครับซึ่งตอนนี้กำลังให้ทำเรื่อง Smart Startup ซึ่ง Smart Startup ตอนนี้ก็ดำเนินการไปพอสมควรใน สิบเอ็ด เอ่อ มี สิบเอ็ด โครงการที่เราได้มีการพิจารณาคัดเลือกขึ้นมาซึ่ง Smart Startup ตรงนี้ เป็นนวัตกรรมที่เกี่ยวกับการพัฒนาอาชีพเพราะเราคนของพชเราเนี่ยทำเรื่องการส่งเสริมอาชีพกับชาวบ้านและชุมชนมาพอสมควรเพราะฉะนั้นการที่เอานวัตกรรมมาพัฒนาตัวเองแล้วก็อาชีพซึ่งอนาคตอาจจะเป็นอาชีพเสริมหรืออาชีพหลักในอนาคตก็จะทำให้เกิดการสร้างรายได้สร้างงานนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ ในเรื่องของสวัสดิการเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องอะไรที่เราก็คงวางแผนทำต่อเนื่องเพื่อให้เกิดความ พอใจแล้วก็ครอบคลุมในทุกมิตินะครับแล้วตัวสุดท้ายในเรื่องของการเพิ่มค่าหุ้นซึ่งตรงนี้แล้วก็การจัดการในเรื่องของความเสี่ยงนะครับในหลายๆด้านนะครับซึ่งตรงนี้เราก็จะพยายามที่จะบริหารจัดการเพื่อให้เกิดความเสถียรและความมั่นคงเหล่านี้นะครับในเรื่องของการ ตรงนี้จะได้เป็นอะไรที่จะทำให้เกิดอนาคตของสหกรณ์เรามีความเข้มแข็งขึ้น ด้วยประสบการณ์การทำงานสหกรณ์มาสามสมัยจบปริญญาเอกด้านการพัฒนาสังคมมานะครับแล้วก็มีส่วนร่วมในองค์กรในในการพัฒนาชุมชนการต่อเนื่องงานพัฒนาชุมชนก็ดีหรืองานสหกรณ์ที่เราทำมาต่อเนื่องสามสมัยก็ดีเนี่ยก็จะทำให้เกิด การทำงานที่มีประสิทธิภาพนะครับผมครับไพศาลสุขปัญญาผู้สมัครหมายเลขหนึ่งครับ